ว้ายตรงนี้น่ากลัว
กลัวตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ดูนะ
ขึ้นมานี่เลย
ว้าว
นั่นแหละทางนั้นขึ้นง่าย
โอ้ยตาหนูหญิงสวยแหละตาหนูสวยแล้วนะ
โอ้ยเธอนู้นแหละเขาจุดป่าเอ้ยพี่บ้านอะไรนะ
จุมปะแหละ
นู่นไงนู่นเธอแหละนู่นหลงสวยไหนตังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเพียวเพียวจ่าย
เนาะ นั้น
จ่าย
จุมปะเอ้ย
ตอนนั้นที่ไปที่เขาเหมนนะสวยเหมือนกันยอดคือจะไม่เห็นยอดเขาเหมนนะเพราะว่ามันจะมีขี้เมฆบังหมดเลย
โอ้ยมุมนี้สวยเลยพี่นู่น มีหมอก
อ่า
เรื่อยไป
อ๋อ อ๋อ
พี่นี่เถาวันเปียงเหรอ
ตรงนี้ไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงพี่ไม่เคยขึ้นมาเลยตรงนี้จะขึ้นมาคือ
ดีแล้วค่ะ ไปดูมุมนู้นไปดูมุมนู้นสวยค่ะ
จริง
อันนี้เถาวันเปียงไหมพี่
ไม่เคยขึ้นมาเลยในวันนี้ตรงนี้อ๋อ
มัน
นี่แหละไม่เคยขึ้นมาจริง
เถาวันเปียง
หอบเสียงหอบนะคะ <laughs> เสียงหอบ
ๆก้อนหินสวยอยู่
สวยไหมข้างบนเป็นไงบ้าง
หอบ
สบายดี
หอบเอามาอีกคนนึงแล้วมาแล้ว ขึ้นมา
วันนี้
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเพราะความสูง
ได้ 100 ภาพไปอีกแล้ว